สวัสดีครับ เจอกับผมอีกครั้งครับผม กับผมแซนเรซซิ่งครับ ทางช่องเคล็ดลับมอเตอร์ไซค์ครับ วันนี้จะมา อ่า รีวิวแนะนำ เรื่องไดสตาร์ทครับ ตัวนี้เป็น อ่า CBR ครับ เป็นไดสตาร์ท CBR นี่ครับ มันไม่มีแรงครับ มันหมดแรง คล้ายๆว่า อ่า มันอายุมันหลายปีแล้วครับ มันแก่ สตาร์ทถามว่าหมุนไหมหมุนครับใช้สตาร์ทปกติหมุนธรรมดาเนี่ยแต่ว่ามันหมุนไม่แรงครับกำลังไม่พอ พอเราสตาร์ทไปสตาร์ทมามันก็ไม่มีแรงครับ ก็ไม่มีกำลังครับ พอดีเช็คดูว่ามันเป็นที่ ไดสตาร์ทแน่นอนก็เลย เอาของโซนิคครับ อยู่อยู่ร้านพอดีของอยู่ร้านไม่มีของ CBR ครับ มีของโซนิค โซนิคร้อยยี่สิบห้าเป็นเป็นของธรรมดาครับ ไม่ใช่ของแท้ครับ ก็เลยเอามาเทียบดู เทียบดูก็ปรากฏว่าเหมือนกันครับ ใกล้เคียง เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มีของโซนิคจะ ไดมันจะสั้นอยู่กว่า ประมาณ ห้ามิลครับ ทั้งตัวนี้ครับ คือเทียบแล้วจากจากหัวจุดท้าย มันจะสั้นอยู่ประมาณห้ามิลครับ ก็เลยใส่เข้าไป ว่าจะได้ไหมครับ เพราะว่าเคสนี้ไม่เคยไม่เคยลอง ไม่เคยลองสับใส่กันดูครับ คืออันไหนอันไหนที่มันเสียก็ซื้อของยี่ห้อนั้นมาใส่ครับ แต่วันนี้ เอ่อพอดีมีของโซนิคก็เลยจับมาวัดดูเออน่าจะใช้กันได้ก็เลยใส่เข้าไปครับ นี่ครับอันนี้ของโซนิค ใส่เข้าไปแล้วครับ ตัวนี้เป็นไดธรรมดานะครับ ไม่ใช่ไดแท้ครับ ไม่ใช่มอเตอร์สตาร์ทเขาเรียกมอเตอร์สตาร์ทแต่ภาษาช่างบางทีก็เรียกไดครับ ตัวนี้ แรงหมดครับ ขับไม่ได้ สตาร์ทอึกอึกอึก ไม่มีกำลังขับไดครับ ขับไปเครื่องยนต์ครับ เลยมาใช้ของโซนิคครับ โซนิคไม่ได้ใช้ของโบนะครับ เป็นของเดิมครับ แต่เป็นของอ่าธรรมดาครับ เป็นของเทียมไม่ใช่ของแท้ครับ อันนี้ก็สตาร์ทให้ดูครับว่ามันกำลังมันพอนะครับ ฟังเสียงครับ อีกครั้งครับ สตาร์ทง่ายครับ แบบมีกำลังครับ ขับได้เฉยครับ ไดมอเตอร์สตาร์ทโซนิค ขับของ CBR ไหวครับ แต่ไม่รู้ว่า เอ่อมันจะอยู่ได้นานแค่ไหน ขับได้นานแค่ไหนครับ ก็ภาวนาขอให้อยู่นานๆเหมือนของเดิมมันนะครับ เหมือนของโซนเอ่อของ CBR ครับ นะครับ ก็ไม่มีสตาร์ทแรงดีครับ ครับก็ คลิปนี้ก็เป็น คลิปแนะนำครับอีกทางเลือกหนึ่ง สมมติว่า เราไม่มี ของ CBR ครับหรือว่าหายากหรือว่าแพงกว่าเราของใส่โซนิกก็ขับไปครับ อันนี้ผมเป็นเคสแรกครับที่ที่ลองเอามาสับกันดูครับ เพราะว่าอยู่ที่ร้าน มันไม่มีของ CBR ครับก็เลยเอาของโซนิกมาลองครับ มาเทียบดูว่าใกล้เคียงก็เลยลองใส่ครับก็ใช้ได้ครับ ก็คิดว่าน่าจะ เก้าสิบหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละครับ ตอนนี้นะครับแต่ว่าอนาคต ไม่รู้ว่ามันจะขับไหวไปได้นานแค่ไหนครับ ถ้ามันอยู่ได้นานก็ เป็นโชคดีของลูกค้าไปครับ ของช่างด้วยครับคือแก้ปัญหาได้ครับ ก็นี่คืออีกเคล็ดลับหนึ่งที่ เคล็ดลับมอเตอร์ไซค์นำมาฝากครับ พอดี คลิปนี้ เคสนี้ก็ทำครั้งแรกครับก็ใช้ได้งานได้ครับก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมหรือว่าช่างด้วยกันครับผม หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ ทุกคนไม่มากก็น้อยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ